พี่น้อง ต้มปลาแม่น้ำโขงพี่น้องเอ้ยเนี่ย มันๆ ปลาเอิ้น ปลาเอิ้นพี่น้อง เบิ่ง โตบักใหญ่ สิลาบนำ สิลาบพร้อม ถ่าในเด้อ สิไปถ่าย เบิ่งพี่น้องกำลังฟด เกียงใส่มะเขืออันนั้นไปนำ มะเขือหยังพี่น้อง มะเขือเล่น เบิ่งนะกำลังฟด มันๆ พี่น้องจ๋า มาเด้อ มากินนำกันเด้อ ปลาแม่น้ำโขงจ้า <laughs> มา มา เออ พี่น้อง ก้อยปลาเด้อจ้ะ สีสันน่าจะเผ็ดแน่นอน
คนก่อน ปลาแดกจ้ะ
ฝีมือพ่อใหญ่ ยังไม่ได้ใส่ปลาแดก ใส่แต่อิหยังก็ อันนี้คือเพิ่นคั่นมะนาวอิหยังเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ผักกับก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง ผักกาดหิน มะกะถินแก่ แล้วก็แตงจ้า ผักอันนี้แหละ ผักชีหอม แล้วก็ต้นหอมพี่น้องหั่น แล้วก็ผักเสริม บ้านเฮาเอิ้นผักเสริมจ้ะ แต่เพิ่นสิเอิ้นผักอีโป้เนาะ คนอุบลว่าซั่น
ขาดได้ปลาแดก
เบิ่งปลาแดก ปลาแดก ปลาแดกพุ้นน่ะ
โอ้ย ไป
<laughs> ปลาแดกกับมะขามดองแซ่บๆ ปลาแดกปุกใหญ่พี่น้อง น้ำทันละ หาเบิ่งมันเค็ม อย่าใส่หลาย ทั้งต้มทั้งอันนั้นเนาะ ก้อยปลาเอิ้นพี่น้องเอ้ย ปลาแม่น้ำโขง ใส่มะพริกนำอันนี้นะพี่น้อง
บ่ได้ลวกใส่ไว้
บ่เป็นหยังดอก
ไม่น่ะ
<laughs> บ่มีถุงมือเนาะ แบบนวดๆ ให้เขาที่เขาค่ะ ใส่น้ำปลาบ่
เหม็น
เหม็นเหรอ เกียงลาบปลาบ่เป็นเด้อพี่น้อง ต้องให้พ่อใหญ่ คือมันบ่ค่อยแข็งปานใด
รอบนี้เอาแบบว่าบ่คั่นออกหลาย
อ๋อ เอาแบบเป็นตอนๆ เนื้อๆ ว่าซั่น มักไผมักมันพี่น้องเอ้ย
ปกติ
บ่คือกันเนาะ สูตรไผสูตรมัน ชิมเบิ่ง
ค่อยใส่
ต้องใช้มือใช่ไหม <laughs> แซ่บปะ ขาดยัง
ขาด
ข้าวคั่วใส่แล้วบ่
ขาด 40
<laughs> กับแกล้ม กับแกล้ม ข้าวคั่วใส่เรียบร้อยเพิ่นว่า คันบ่พอก็เติมได้ อู้ หอมข้าวคั่วพี่น้อง คั่วเองเบิดเด้ เออ เบิ่งไปละ ให้เฮาเนี่ยนะซิม
ก่อนจะใส่
ใส่ผักลงไปพี่น้อง ปาบ เอาไปใส่ต้มนำเด้อ โอเค ป้าพี่น้องเอ้ย เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง แซ่บแน่นอน ข้าวคั่วจักหน่อยก็ได้ เด้เนาะ หั่น เฮาหั่นเรียบร้อยแล้วเด้ เจ้าของก็ใส่ไปเรียบร้อยแล้ว ใส่หลายมันสิขมใบมะกรูด ป้าพี่น้อง แซ่บ พอดีละ บ่เผ็ดก็นี่ หมากปุ่มๆ นี่เผ็ดคักแล้วล่ะ ใส่ข้าวคั่วอีกบ่ ใส่ข้าวคั่วอีกจักหน่อย
บ่ดำบ่
บ่แม่น บ่หอม
บ่หอม มันแซ่บหลาย
เออ อย่าใส่หลาย โอเคพอ ตำเองพี่น้อง ตำเองแซ่บเอง
มันเป็นข้าวจากอุบล หอม
<laughs> คือกันนั่นล่ะ โอเค เป็นที่เรียบร้อย ไปเบิ่งต้มก่อน โอ้ย พี่น้อง แล้วแล้ว ใส่ผักก่อน โอ้ โอ้ แซ่บแน่นอน หมุนๆ ก่อน ปิดเตาก่อนพี่น้อง ฮะ โอ้ย แซ่บพี่น้อง โอ้ เอ้ย ต้มปลาเอินเด้อพี่น้องจ๋า แซ่บเรียบร้อย แซ่บเรียบร้อย แล้วเรียบร้อย เบิ่งพี่น้อง มันๆ เนี่ย มาจากอุบลพี่น้องเอ้ย แม่น้ำอุบล เบิ่งตับเพิ่น เอ้ย ดี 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 บักใหญ่หนึ่งนะ ดีเลยดี บ่แตกเฒ่าเอ้ย
เออ
คันแตกนี่ โอ้ย ขมอำลำปานหยังโลด
ชิม
แค่นั้นพอดีเรียบร้อยแล้ว ตักใส่จานเด้อพี่น้อง มันแล้วเรียบร้อยพี่น้อง จัดจานเด้อ แล้วแล้วพี่น้องจ๋า เฮ้ย เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง เบิ่ง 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 เบิ่งน้ำมันคัก ตับพี่น้อง ตับปลาเอิน แล้วแล้วนี่ ก้อย ก้อย มา มาพี่น้อง ลวกจักหน่อย แซ่บๆ นัวๆ เลย ผักข้างเคียงก็บ่หลายปานใด กระถินแก่กับผักกาดหิน ผักเสริมพี่น้อง ไปไว้ช้อนแล้วแน่ แตงหน่อยหนึ่ง มา มาพี่น้อง หิวแล้ว กินเลยบาดนี้ บ๊ายบาย